ข้อที่ 12 นะคะ สังเกตว่ามาแนวคล้ายๆกันเลย เขาให้ a ให้ b มานะ แล้วก็ถามว่า a บวก b ทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วย a กำลังสองบวก b กำลังสองเนี่ย เป็นเท่าไหร่ โอเค ก็จากตรงนี้นะคะ เราก็นึกถึงสูตรของเราก็คือ sum of two cos ใช่ไหมลูก two cos half sum cos half diff นะคะ two cos half sum ก็คือเอา 15บวก50 เป็น 65 หารด้วย 2 ไม่เป็นไร มันหารไม่ลงไม่เป็นไร อย่าไปกลัวนะคะ cos half diff ใช่ไหม 15 กับ 50 เนี่ยมันต่างกันอยู่ ลบ 35 ใช่ไหม มันลบ 35 แต่ว่า cos ลบ 35 กับ cos 35 เนี่ย มีค่าเท่ากันอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นตัวนี้ อันนี้พอมา b บ้าง อันนี้คือ a นะคะ พอมา b บ้าง sum of two sin นะคะ นักเรียนใช้สูตรนี้ two sin half sum cos half diff เราก็มาเลย two sin half sum ก็เหมือนเดิมนะคะ บวกกันได้ 65 องศาส่วน 2 แล้วก็ cos half diff ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็ได้ cos 35 องศาส่วน 2 นะ อย่างที่พี่บอกไปว่า cos ลบ theta เท่ากับ cos theta นะคะ ทีนี้เราได้ a ได้ b แล้ว ไหนเราลองมาหา a บวก b ซิ เพราะว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการอ่ะ มันคือ a บวก b ทั้งหมดกำลังสองอะไรนั่นนะ เรามาหา a บวก b กัน เอา 2 ตัวนี้มาบวกกัน สังเกตว่าพี่ขอประหยัดบรรทัดนิดนึง นักเรียนต้องสังเกตตรงนี้ อันนี้มันเหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าเราเอามาบวกกันเนี่ย เราดึงตัวร่วมตัวนี้ได้ โอเคไหม ดึงตัวร่วมเนี่ยค่ะ cos 35 องศาส่วน 2 แล้วก็ 2 ด้วย 2 ด้วยนะคะ พี่ดึงตัวร่วม 2 cos 35 องศาส่วน 2 ออก เราก็เหลือ cos 65 ส่วน 2 บวกกับ sin 65 ส่วน 2 นะคะ วงเล็บเปิด sin 65 องศาส่วนด้วย 2 บวกกับ เอ้ย อันนี้ sin 65 ส่วน 2 บวก cos 65 องศาส่วน 2 สลับกัน โทษ โทษ สลับกัน โอเคไหม อันนี้คือ a บวก b ทีนี้เราอยากจะได้ a บวก b ทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมคะ โจทย์ของเรา นักเรียนก็จับตัวนี้ไปยกกำลังสองนะ เวลายกกำลังสอง ก็คือเจ้านี้ยกกำลังสอง แล้วก็ก้อนนี้ยกกำลังสองนะคะ ตัวนี้ยกกำลังสองได้ 4 cos กำลังสองของ 35 องศาส่วน 2 แล้วก็เจ้านี่ยกกำลังสองนะคะ เจ้าก้อนนี้นะ เวลายกกำลังสองเนี่ยจะต้องเป็นหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองนะคะ หน้ากำลังสองเขียนให้เต็มก่อนก็ได้ จริงๆ นักเรียนถ้าเกิดว่าคุ้นชินเนี่ยยุบเป็น1ได้เลยนะ ทันไหมทันไหม แต่พี่กลัวบางคนไม่ทัน เดี๋ยวพี่เขียนเต็มให้ก่อน ตืดตืดตืดหน้ากำลังสองนะคะ บวก2หน้าหลังนะคะ แล้วก็บวกกับหลังกำลังสองก็คือ cos กำลังสองของ 65 องศาส่วน 2 ทีนี้เนี่ย เจ้านี่ไงที่บอกว่าเป็น1ตัวนี้นะคะ มันคือ1เนาะ1 1 1เขียนไว้ตรงนี้แล้วกัน1บวกกับ1บวกกับอะไรคะเจ้านี่2 sin cos มุมเดียวกันค่ะ2 sin a cos a ก็คือ sin 2a ถูกไหม sin 2a ก็คือ sin 65ค่ะมาเขียนอีกบรรทัดหนึ่งแล้วกัน ตัวนี้เหมือนเดิมก่อน ส่วนข้างในวงเล็บตัวนี้1ใช่ไหมคะ บวกกับ2 sin a cos a ก็คือ sin 2a ก็คือ sin 2คูณกับ65องศาส่วน2ก็คือ65องศา อันนี้คือ a บวก b ทั้งหมดกำลังสองของเรา เก็บไว้เก็บไว้ อันนี้ตัวเศษได้ละ พอมาอีกตัวที่โจทย์ถามมันมี a กำลังสองบวก b กำลังสองด้วย เราก็จะต้องมาหากัน a กำลังสองมาค่ะ เราทราบ a จากตรงนี้นะ เรารู้ a ละจากตรงนี้ เรารู้ b จากตรงนี้นะคะ นี่คือ a นี่คือ b a กำลังสองเป็นเท่าไหร่ ยกกำลังสองเร็ว 4 cos กำลังสอง65องศาส่วน2แล้วก็ cos กำลังสอง35องศาส่วน2นี่คือ a กำลังสองแล้วก็ b กำลังสองค่ะ เขียนตรงไหนดี b กำลังสองก็เป็น เอาเจ้านี่ไปยกกำลังสองนะคะ4 sin กำลังสอง65องศาส่วน2 cos กำลังสอง35องศาส่วน2นะคะ แล้วเราเอามันมาบวกกันถูกไหม เอาเจ้านี่มาบวกกัน a กำลังสองบวกกับ b กำลังสองค่ะ บวกกันพี่ขออนุญาตดึงตัวร่วมเห็นไหมเห็นตัวร่วมไหม cos กำลังสอง35องศาส่วน2แล้วก็4นะคะ ขออนุญาตดึงตัวร่วม4 cos กำลังสอง35องศาส่วน2ทันนะ เวลาเรามาบวกกันนะคะ แล้วก็2ตัวนี้บวกกัน ซึ่งเดี๋ยวมันก็เป็น1เขียนไว้ให้หน่อย cos กำลังสอง65องศาส่วน2บวกกับ sin กำลังสอง65อันนี้เลข2นะ องศาส่วน2ซึ่งเจ้าเนี่ยค่ะ ยังไงก็คือ1อยู่ดีนะ ฉะนั้น a บวก b กำลังสองเนี่ย มันก็เหลือแค่นี้ จริงไหมเหลือแค่นี้ ดังนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย สิ่งที่โจทย์ถามอะค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามตัวเนี้ยนะ ส่วนด้วย a กำลังสองบวก b กำลังสองเนี่ยเราก็หามาเสร็จละ a บวก b ทั้งหมดกำลังสองคือเจ้านี้ คือเจ้านี่นะ ก็เอามาแทน4 cos กำลังสอง35องศาส่วน2ส่วนด้วยเจ้านี่ค่ะ a กำลังสองบวก b กำลังสองก็คือ โอ้มีหนึ่งคูณอยู่ลืม <laughs> ลอกมาไม่ครบ นี่นะคะ a บวก b ทั้งหมดกำลังสองคือทั้งกรอบสีแดงนี้นะคะลอกมาให้ครบนะคะ ลืมนะคะ ส่วนตัวข้างล่างเนี่ยมีแค่นี้นะ a กำลังสองบวก b กำลังสองก็คือ4 cos กำลังสอง35 องศาส่วน2โอ้โห เหมาะเจาะตัดกันพอดี ได้เหลือ1บวกไซน์65 องศา ปรากฏว่าไปดูช้อยไม่มีคำตอบ แปลว่าไงคะ แปลว่าทำผิดหรือเปล่า ไม่ได้ทำผิด แต่ว่าต้องแปลงเป็นอะไร ตอนนี้เราเหลือ1บวกไซน์65 ต้องแปลงไซน์เป็น cos เท่าไหร่ cos 25 อาศัยสมบัติของ co-function ถูกไหม ดังนั้นสุดท้ายแล้วเราตอบ1บวก cos 25 ในข้อที่ 1 นะคะ ข้อ 13 ของเราโจทย์มาแบบสั้นๆ4 ไซน์40 องศา ลบ tan 40 องศา มาแบบสั้นๆ คมๆ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม เรามาแปลงกัน อันดับแรก4 ไซน์40 องศาเนี่ยยังไม่ยุ่งอะไร มาแปลง tan เป็นไซน์ส่วน cos เนาะ ลบด้วยไซน์40 องศา ส่วนด้วย cos 40 องศา นะคะ ทีนี้พอแปลงอย่างนี้ปุ๊บ เราทำการคูณขึ้นไป ทำส่วนให้เท่ากันนะคะ ทำส่วนให้เป็น cos 40 องศา ก็คือเอา4 ไซน์40 เนี่ย คูณกับ cos 40 องศาเข้าไปนะคะ ก็เป็น4 ไซน์40 แล้วก็ cos 40 นะคะ แล้วก็ลบกับ ไซน์40 ตัวนี้นะคะ โอเค ทีนี้ เห็นว่ามันเป็น ไซน์ cos ใช่ไหม มันเป็น ไซน์ cos เราก็มองว่ามันคือ ไซน์ a cos a ได้ตามสูตรของ ไซน์ 2a ใช่ไหมคะ2 ไซน์ 2a เนี่ยคือ2 ไซน์ a cos a แต่เจ้านี่เป็น4มันเกินมาใช่ไหม4ก็มองว่ามันก็คือ2คูณ2นั่นแหละ ฉะนั้นเนี่ยก็เอา2มาเป็น2 ไซน์ a cos a 2 ไซน์40 cos 40 เนี่ยก็คือไซน์2เท่าก็คือไซน์80นะ แล้ว2ตัวนี้ที่ไม่ได้ใช้ก็เอามาใส่ไว้ตรงนี้นะคะ ก็ได้2 ไซน์80แล้วก็ลบกับไซน์40 องศา แล้วก็ส่วนด้วย cos 40 นะคะ พอได้แบบนี้แล้วเนี่ย เราจะต้องไปต่อด้วยสูตรของเรา คืออย่างนี้ค่ะ เนี่ย เราสังเกตดูสูตรของเรา คือ ไอ้เจ้าตัว ไซน์80 องศาเนี่ย มันมี2อยู่ข้างหน้าเนาะ คือสังเกตว่าสูตรของเราเนี่ย มันมีว่าเป็น ไซน์ a ลบ b นะคะ ก็คือ2 cos 2 cos half sum แล้วก็ sin half diff นะ แต่ว่าตัว sin a เนี่ยมันไม่มีสัมประสิทธิ์อะไรอยู่ข้างหน้า แต่ว่าตัวเนี้ยเรามีสัมประสิทธิ์อยู่ข้างหน้านะคะ ดังนั้นวิธีการก็คือเราแยกมัน แยก2 sin 80 เนี่ย ออกเป็น sin 80 บวก sin 80แยกเป็น sin 80 บวก sin 80 นะคะ แล้วก็ลบกับ sin 40 แบบนี้ ส่วนด้วย cos 40 องศา ทีนี้เนี่ย เราก็จับคู่กันได้ละว่าตอนนี้โอเคเรามี sin a ลบ sin b แล้วนะคะ sin a ลบ sin b ซึ่งเราสามารถแทนสูตรเป็น 2 cos half sum sin half diff ได้แล้วนะคะเราก็มาทิ้ง sin 80 ตัวแรกไว้ตามลำพังก่อนนะคะ แล้วก็บวกกับนี่เข้าสูตรนะคะ 2 cos half sum sin half diff 2 cos half sum 80 บวก 40 ก็เป็น 120 ต้องเขียนให้ไหมเนี่ย 120 หารด้วย 2 ได้ 60 เลยนะ ขออนุญาตนะคะ แล้วก็ sin half diff นะคะ ใช้สูตรตามนี้นะ ก็คือ 80 ลบ 40 ได้ 40 หารด้วย 2 ก็เป็น 20 องศานะคะ ส่วนด้วย cos 40 องศา โอเคไหม ทันไหม cos 60 องศา อุ้ย เป็นเท่าไหร่ เท่าไหร่ มันคือ1ส่วน2จริงไหม cos 60 เนี่ย มันคือ1ส่วน2ซึ่งมันก็จะต้องตัดกับเจ้าตัวเนี้ย 2 ตัวเนี้ย 2 ก็ตัดกับ1ส่วน2ไปนะคะ ดังนั้นเนี่ย เราเหลือ sin 80 ตัวนี้ตัวเดิมนะคะ แล้วก็บวกกับ sin 20 ของเรา ส่วนด้วย cos 40 องศา เราเหลือแบบนี้ โอเคไหม 2 คูณกับ cos 60 ก็ตัดกันไปนะคะ เหลือแค่ sin 20 นะ ทันนะ ทีนี้ต่อมา อีกหน่อย อีกหน่อยนักเรียน ทำไงต่อ ทำไงต่อ ข้างบนน่ะ มันเป็นอะไร sin a บวก b ไหม sin a บวก sin b ไหม sum of two sin เปล่า two sin half sum cos half diff นะคะ two sin half sum cos half diff มาเลย เป็น two sin half sum นะคะ 80 บวก 20 ได้ 100 หาร 2 เป็น 50 แล้วก็ cos half diff ก็คือ 80 ลบ 20 ได้ 60 แล้วก็หารด้วย 2 เป็น 30 นะ แล้วก็ส่วนด้วย cos 40 ซึ่ง นี่ เห็น sin 50 เห็น cos 40 อ่ะนักเรียน เป็นไง เป็นไง คือ sin 50 มันก็คืออะไร sin 50 ก็คืออะไร ก็คือ cos 40 จริงไหม sin 50 เนี่ย เราสามารถเป็นแปลงเป็น cos 40 ได้ ใช่ไหม เพื่อที่จะไปตัดกับ cos 40 ข้างล่าง โอเคไหม พี่ทำการแปลง sin 50 เนี่ย แปลงมาเป็น cos 40 แล้วก็ตัดนะคะ ดังนั้นเนี่ย เราเหลือ 2 คูณอยู่กับ cos 30 cos 30 เท่าไหร่ รูท3ส่วน2 ฉะนั้น นี่คือโจทย์ โจทย์คือรูท3เสร็จแล้วโจทย์ยังไม่พอ ถามว่าตรงกับข้อใดต่อไปนี้ นักเรียนก็จะต้องไปอีกหน่อย มาดูเช็ค choice กัน choice แรกบอกว่า cos 405 องศา นักเรียนมอง cos 405 ว่าไงดี เราก็มองว่ามันก็คือ 360 นั่นแหละ บวก 45 ใช่ไหม พอเป็น 360 บวก 45 มันก็คือ cos 45 ถูกต้องไหมคะ ซึ่งไม่เท่ากับรูท3อ่ะ ไม่ใช่ นะคะ ไม่ใช่ ต่อมา choice ที่ 2 choice ที่ 2 เป็น sin 420 นักเรียนก็มอง sin 420 ว่าไง ก็เป็น sin 360 บวก 60 ใช่ไหมคะ ก็คือเท่าไหร่ ก็คือ sin 60 ถามว่าใช่รูท3ไหม ก็ไม่ใช่ ข้อที่ 3 sec 60 องศานะคะ sec ลบ 60 องศา ก็คือ sec 60 องศานั่นแหละนะคะ เพราะว่า sec ลบทีตาก็คือ sec ทีตา เป็นเท่าไหร่ล่ะ ส่วนกลับของ cos นะคะ ส่วนกลับของ cos 60 ก็เป็น 2 ก็ไม่ใช่นะคะ ข้อที่ 4ล่ะคะ tan ลบ 120 tan ลบ 120 เป็นเท่าไหร่ แต่ถ้าตัวอื่นเนี่ย มุมติดลบเนี่ยจะต้องเป็นลบมุม เป็นลบ tan 120 นะ ยกเว้น cos กับ sec เนี่ยมุมติดลบไม่มีอะไร แต่ว่าถ้าเป็น tan เนี่ยจะต้องเป็นลบ tan 120 เนาะ ซึ่งนักเรียนมองเป็นอะไร tan 120 ก็มองเป็น 180 ลบ 60 ใช่ไหมคะ มาตก quadrant ที่ 2 ไอ้เจ้า tan 120 เนี่ยมาตก quadrant ที่ 2 ก็เป็นติดลบนะคะ ลบ tan 60 เสร็จแล้วลบเจอลบก็กลายเป็นบวกค่ะ tan 60 ก็คือรูท3นะ ดังนั้นเนี่ยคำตอบที่ถูกก็คือข้อที่ 4 นะคะ ส่วนข้อที่ 5 เนี่ยก็ลองไปทำดูว่าไม่ใช่นะคะ ตอบข้อ 4 ข้อที่ 14 นะคะ เขาให้ sin a บวก sin b แล้วก็ให้ cos a บวก cos b แต่ทีนี้เนี่ยไปถามหา cos ของ a บวก b ว่ามีค่าเท่าไหร่ นะคะ นักเรียนก็จะต้องใช้ ข้อมูลจากตัวที่โจทย์ให้เนี่ยแหละเนาะ มันมี sin a บวก sin b เท่ากับ 1 ใช่ไหมคะ จากตรงเนี้ยที่โจทย์ให้ นักเรียนพบว่าถ้าเกิดว่าเราเอาเจ้าเนี่ยนะคะ ทั้งสมการเนี่ยไปยกกำลังสอง เอาสมการนี้ไปยกกำลังสองมันจะได้อะไร ปึ๊บกำลังสองปึ๊บเนี่ยกลายเป็น sin กำลังสอง a บวกกับ 2 sin a sin b ใช่ไหมสองหน้าหลัง แล้วก็บวกกับหลังกำลังสองค่ะ sin กำลังสอง b นะคะ เท่ากับ 1 กับอีกตัวหนึ่งของเรา ก็คือการที่โจทย์ให้มาว่า cos a บวก cos b เท่ากับ3ส่วน2ถ้านักเรียนจับตัวนี้นะคะไปยกกำลังสอง มันก็กลายเป็น cos กำลังสอง a บวกกับ2 cos a cos b บวกกับ cos กำลังสอง b เท่ากับ9ส่วน4ใช่ไหมคะ9ส่วน4ทีนี้สังเกตว่า นี่สังเกตตัวนี้ sin กำลังสอง cos กำลังสอง sin กำลังสอง cos กำลังสองมันทำให้เกิด ตัวเนี้ยที่บวกกันได้เอกลักษณ์ถูกไหมคะ พอมาเรารู้ว่ามันบวกกันได้เอกลักษณ์เนี่ยเราจับ2สมการนี้ มาบวกกันนะคะ บวกกันปุ๊บเนี่ย คู่นี้นะคะ กลายเป็น1ใช่ไหมคะคู่นี้กลายเป็น1พี่ขอเขียนเป็น2เลยได้ไหม2นะคะบวกกับ คู่นี้บวกกัน พี่ขอดึง2ออกเนาะแล้วมันก็จะมี sin a sin b บวกกับ cos a cos b เนาะ sin a sin b บวกกับ cos a cos b นะคะ สังเกตว่า sin a sin b บวกกับ cos a cos b เนี่ยเหมือนสูตรอะไรไหมคะ สูตรอะไร cos cos sin sin ไงจำได้ปะ cos cos sin sin แต่มันแค่สลับกัน sin มันขึ้นก่อนนะคะ cos cos sin sin เครื่องหมายตรงข้ามนะจ๊ะ ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมันคือ2บวกกับ2คูณอันนี้คือเท่าไหร่ ต้องเป็น cos อะไร cos cos sin sin เครื่องหมายตรงข้าม cos ของ a ลบ b โอเคไหม แล้วก็เท่ากับ9ส่วน4บวก1นะคะ1บวก9ส่วน4โอเคไหม ตัวนี้บวกกันนะคะ cos cos sin sin ก็คือ cos ของ a แล้วก็ลบ b นะเครื่องหมายต้องตรงข้ามกันแบบนี้ ทีนี้ เราทำการย้ายข้างนะคะ ย้าย2ไปลบนะคะแล้วก็ย้าย2ตัวนี้ไปหารอีกทีหนึ่ง เพื่อให้ได้ cos a ลบ b ออกมานะก็พี่ขอคิดเลขให้เลยได้ไหม คิดเลขให้เลยนะคะ ได้ cos a ลบ b ออกมาเป็น5ส่วน8งั้นคิดได้อยู่แล้วเนาะ ทีนี้เราได้ cos a ลบ b เป็น5ส่วน8ได้สต็อกไว้ตัวหนึ่งแต่ว่าเราต้องการ cos a บวก b อะเนาะ เราทำต่อ เราก็ทำต่อค่ะ จากที่เราอะมีว่า sin a บวก sin b ใช่ไหมคะ ตัวเนี้ยจริงๆเรามีสูตรถูกไหม sum of two sin อะค่ะ sum of two sin ว่ายังไงนี่ จำได้ไหม two sin half sum cos half diff ใช่ไหมคะ two sin half sum cos half diff ตัวเนี้ย sum of two sin ตัวเนี้ยค่ะมันเท่ากับ two sin half sum แล้วก็ cos half diff นะคะซึ่งเขาบอกว่ามันเท่ากับ1เนาะโจทย์ให้มาเท่ากับ1กับอีกตัวหนึ่งเนี่ย มันก็คือ cos a บวก cos b sum of two cos ถูกไหมคะ sum of two cos ว่ายังไง sum of two cos two cos half sum cos half diff โอเคไหม two cos half sum cos half diff นะคะนักเรียน นักเรียนก็ใส่ไป two cos half sum cos half diff โอเคไหม อันนี้โจทย์บอกว่าเท่ากับ3ส่วน2เราก็รู้ว่าค่าตรงนี้เท่ากับ1ค่านี้เท่ากับ3ส่วน2ทีนี้ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยเหมือนกันถูกปะเจ้านี่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราเอามันมาหารกันจับมันมาหารกันเนี่ยเจ้าเนี่ยตัดกันไปถูกไหมคะ พี่เอา2สมการนี้ นะคะมาหารกัน จับมันมาหารกันค่ะนักเรียน2ตัวนี้เช่นเดียวกันโดนตัดไปเช่นเดียวกันนะคะกลายเป็นพอหารแล้วนะ ไซน์หารด้วยคอสนะพี่เอาไซน์หารด้วยคอสเอาสมการนี้ตั้งหารด้วยสมการนี้ไซน์หารด้วยคอสขอเขียนเป็น tan เลยนะคะ เราได้ออกมาเป็น tan ของ a บวก b ส่วน2ตัวนี้ตัดกันไปเรียบร้อยหมดละเท่ากับ1หารด้วย3ส่วน2ก็กลายเป็น2ส่วน3นะคะ โอเคไหมทันไหม เท่านี้ ทีนี้เนี่ย เราก็มองว่ามันคือ tan แทนทีต้าส่วน2อะค่ะ แทนทีต้าส่วน2จำสูตรได้ป่ะ สูตรเราบอกว่ายังไง แทน a ส่วน2เนาะหรือว่าแทนทีต้าส่วน2ก็คือบวกลบ root 1ลบ cos ทีต้าส่วนด้วย1บวก cos ทีต้า นะคะดังนั้นจากสูตรตัวนี้เนี่ยเราก็ได้ว่า มันเท่ากับนะคะ บวกลบ root เขียนตรงนี้บวกลบ root 1ลบ cos a บวก b ส่วนด้วย1บวก cos a บวก b นะคะเท่ากับ2ส่วน3อันนี้คือเครื่องหมายบวก ทีนี้เรายกกำลังสองให้รูทหายไป เราก็ได้ว่า1ลบ cos a บวก b นะคะส่วนด้วย1บวก cos a บวก b เนี่ย ยกกำลังสองกลายเป็น4ส่วน9ทีนี้เนี่ยเห็นไหมว่า cos a บวก b โผล่ละเดี๋ยวเราจะต้องแก้สมการหา cos a บวก b นะคะเอา9ขึ้นไปคูณเนาะแล้วก็เอาตัวนี้ขึ้นไปคูณไขว้กันนะคะเป็น9ลบกับ9 cos a บวก b นะคะคูณไขว้เท่ากับ4บวกกับ4 cos a บวก b ถูกต้องไหม อันนี้ลบ9อันนี้บวก4ก็เป็น13นะคะ แล้วก็ พอย้ายข้างไปมานะ <laughs> อันนี้ลบ9บวก4เป็น13แล้วก็4ย้ายไป9ลบ4เป็น5ค่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยย้ายข้างไปมานักเรียนได้ว่า cos a บวก b ของนักเรียนคือ5ส่วน13ค่ะ